อร่อยปะ
ร้อน
เรารีวิวสปาร์คให้ชาวบ้านฟังดีกว่าปิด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 มาเลเซียไม่รักเราแล้ว
ไปกินร้าน วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
เดินไชน่าทาวน์กันนะคะ
Let's go.
ไปหากินแบบสตรีทฟู้ดน่าจะมีอะไรดังๆเยอะ
หากิน
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง กินก่อนก็จ่าย
โอเคค่ะ
ชิมกันจ้า ต้มแล้วก็
แบบย่าง
แบบ ทอดย่างนะคะชิมหน่อย
ย่างบวกทอด
เป็นไงอ่ะ น่าจะหมูเหมือนหมูสะเต๊ะป่ะ
อันนี้อร่อย อันนี้หวานหวานมีถั่ว อันนี้เหมือนเมื่อวาน
เปรี้ยวๆเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
อันนี้เหมือนซีอิ๊ว
ๆ
เหมือนซีอิ๊วดำ
ซะอีแดมอ่ะซะอีโอ้ยเหี้ยเสียดายเอาขึ้นมาขึ้นมา
รวมๆน่าจะกินได้
ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่เชื้อโรคตาย
ซิมแบบต้มอ่ะ
โอ้ยหามึง
เป็นไง
โอเคนะเหมือนหมูสะเต๊ะ
โอเคเท่ากับ
อร่อย
อ้าว
กินได้อยู่อ่ะ ไม่ได้อร่อยว้าวว้าวว้าวอ่ะ
ไหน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 จิ้มดิจิ้มสักหนึ่งบาสโค
มันทำมากู
มึงชิมดิมึงชิมดิ
นี่เหมือนซีอิ๊วอะไรทักอย่าง
ขอโทษ มึงเฟิร์นมึงเฟิร์น
อย่างยำเนี่ย
อันนี้เหมือนซีอิ๊ว
ไม่เอาไม่
นี่เลย กิน
ลืม
มึงอันนี้เผ็ดมาก มันเผ็ดแบบจี๊ดใจขึ้นมา
เผ็ดสุด
หวาน
ๆ อันนี้เผ็ดมากเลย
เผ็ดจริง เมื่อกี้แค่ติดเดียวอ่ะ
ทอดย่าง เขาไปทอดก่อนแล้วก็ไปย่าง อร่อยปะ
อร่อยไหม
อร่อยกว่าเมื่อวานที่มันแบบ ร้อนอ่ะ
มันแข็ง
เขาบอกว่ามันเอาไปทอดก่อนแล้วก็ไปย่างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่สุก
แต่เขาปรุงรสปะ
ปรุงรส
โอ้มันจะมองกล้องเหรอ
เหมือนไก่เอ๊ะ
จิ้มรวมไปเลย
รวมสามอย่าง
อันนี้เผ็ดเกินอ่ะ
เอออีแค่นี้เผ็ด
เดี๋ยวเขาให้เอามาผสมกัน
ร้อน กูบอกแล้วว่าร้อน
เหมือนไก่สะเต๊ะ
ใช่ไหมกูบอกแล้วไก่สเต๊ะ
ไก่สะเต๊ะเป๊ะๆเลย
แต่อร่อยอยู่นะ ไปต่อ
อร่อยดี
เออ ไปต่อที่ไส้กรอกที่ไส้กรอก
มันเหมือนกินลูกชิ้นแหละ มันกินแบบ หมูปิ้งหม่าล่า ที่ไม่ใช่รสหม่าล่า
ใช่จะไม่เผ็ดจะไม่ให้เผ็ดหมาล่า
ร้อน
กินได้ฟิลลูกชิ้นหน้าโรงเรียน ไปที่ต่อไป
เลย
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่เขาลวก ทำความสะอาด
Camera is
เอ้าหรือว่าแบบมันไม่ใช่เมนูเนี้ย
เจน
กิน ผัดคะน้า อร่อย เหมือนประเทศไทยเหมือนประเทศไทยเลยอะรสชาติอะ
กลิ่นกระทะ อันนี้ไส้ก็อร่อย
หม้อดินนะ
ที่ตักไส้ให้แดงกิน
อยู่ปะ
ผัดซีอิ๊วแหละเหมือนผัดซีอิ๊วอะไรสักอย่าง ใส่ตับ
มันเป็นข้าวเปียกใสอ่ะแบบมันไม่ข้าวเปียกขุ่น
เส้นดองแดงอ่ะ
เออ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 
อร่อยอยู่นะร้านเนี้ย มากินดู
And I don't wanna มินิมาร์ทซูเปอร์
อยู่ตรงข้ามกับ
อันนี้หลอด
มาร์ท
คนเยอะมาก
ไปบ้างอ่ะฝากไว้ไหม
ร้านป้ายสีเหลืองนะครับ มาตามกันได้ อร่อยใช่ไหมร้านนี้
หรือว่าโอเค
โอเคที่สุดเท่าที่กินมาในมาเลวันนี้
เออทำไม
แล้วคราวนี้จริงๆวันร้านเนี้ยไม่ได้ตั้งใจมาด้วยนะ
ใช่เพราะว่า
คือแบบว่า
คือเป็นร้านที่สูง
อยากไปร้านหนึ่ง
ไอ้ร้านดังๆ ไอ้เคพอร์ต
คน
ใช่
ดังๆอ่ะ
เยอะสัตว์
ก่อนสักไก่มันเยอะ
คนเยอะมาก ไปครับ
เออ
เพราะพี่คนสุดท้ายไม่มีน้ำราด
ร้อน
เราสั่งแบบ take away กลับบ้านนะคะ เพราะว่ากินไม่ไหวแล้ว จะเดินไปกินไป แล้วต้องไปที่อื่นต่อ แต่ก็นั่งกินอยู่นี่เหมือนเดิมนะ เหมือนขนมของหวานจีนอะ
กูขอทีมฮาโล
มีมะม่วงถั่วแดง เป็นนมสดอะ
เป็นนมหวาน
นมสดกับเครื่อง
ไม่ได้ถั่วไม่ได้น้ำเต้าหู้เหรอ
ไม่ใช่ ก็อร่อยดีนะเพนๆอะ
กูว่าเหมือนน้ำเต้าหู้เลยนะอ๋อมันมีเฉาก๊วยด้วย
เค็ม ไม่โดน
ไม่โดนกินน้ำเต้าหู้
มันมีกลิ่นนมแล้วมันก็มีกลิ่นน้ำเต้าหู้
กูชอบอันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ
ใช่เฉาก๊วย
เฉาก๊วยหรือเจลลี่
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ปากไปที่อื่นต่อ
Let's go
ไชน่าทาวน์เราจะไปที่ River of Life นะครับ
River of Life
มันจะเป็นแบบ สวนสาธารณะ แล้วก็เปิดไฟอ่ะ เหมือนจะมีโชว์ไฟน้ำพุแต่ว่า
นี่
เราน่าจะไปไม่ทัน
Open up your plans and I'm you're free
นี่คือเยาวราชสุดๆ รถติดมาก เนี่ย ดูดิ รถติดอะ
รถติดขอโทษ
เดี๋ยวเจอกันที่สวน ถึงแล้ว เราก็สามารถมานั่งเล่นได้ แต่ก็มีคนมานั่งเล่นนะ มีคนมานั่งเล่นเต็มตรงนั้นเลยตรงเนี้ย มีคนมานั่งเล่นเยอะ แล้วก็แถวนี้ก็มี ก็เย็นๆ อากาศเย็นๆ อากาศดี แล้วก็มีน้ำพุ เขาน่าจะเปิดแสดงแต่ว่าน่าจะปิดไปแล้ว เนี่ย มีเท่านี้แหละ เหมือนเป็นสวนสาธารณะไว้เดินเล่นอะ ก็มาดูก่อนที่เราจะไป เที่ยวต่อ อันนี้ warm ไปเที่ยวต่อ
Hi วันนี้นะคะก็เป็น day 2ไปไหนคะ
ไปเกนติ้งกัน
เคนติง
กำลังไปเกนติ้งไฮแลนด์กันนะคะ ห้องน้ำโอเคอยู่นะ เป็นแบบนี้ เป็นชั้น2
คน
วออีวิว
ไปไกลๆอันนี้นี่เตียง
วออีวิวไม่มีอะไรเลย มีต้นไม้ แวะกินข้าวก่อนไปเกนติ้งละครับ ทำไมร้านเนี้ยเป็นร้านแบบอาหารเร็วๆอ่ะ
เอามา ฟาสต์ฟู้ด
ซึ่งก็ไม่เร็วเท่าไหร่ ก็รอนานอยู่สักพัก มาชิมกันว่าอร่อยไหม ปาท่องโก๋อร่อย
เป็นปลาต้องโกแบบเนื้อแน่น
คำสุดท้าย หัวหล่อ
ในหัว
เดี๋ยวก็ย่อย
ขอแรงบันดาลใจให้กับเมคอัพวันนี้เลยค่ะ
อิสระ
กระเทือน
โอ้ย
ดอเล
ไม่หน้าเราต้องแบบ สู้แสงไงเราก็เลยติดเพชร
อูต้องเต็งอูติงตงอูตงเต็งโอ
ครับ ไอ้ยะ อาหารแบบมาเลเซียมาเลใจนะจ๊ะ
อันนี้เป็น
มาชิมกันครับ
ขอบคุณครับ แกงกะทิอะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวกูหันว่าเป็น
เออถ้าเหมือนอาหารไทยเลยอะ เหมือนอาหารไทยมาก อันนี้เหมือนน้ำพริก
ใครเอาแต่เค็มอีกแล้วอ่ะ
ไม่มากนะไม่มากเท่าร้าน
อร่อยดี กินได้ เหมือนอาหารไทย
งานประหลาดประหลาดดิ ไม่เหมือน
เผ็ดคืออร่อย
ใช่
แต่ว่าให้โปรตีนน้อยมากอะน่องหนึ่งน่องเนี้ยน่องเล็กอะ
ก็อย่าลืมปีกไก่
เวลาเขากิน
อันนี้คือน้ำพริกนรก น้ำพริกนรก
น้ำพริกจริง
อร่อย
น้ำต้ม ไม่ใช่น้ำต้มแกงส้ม
แกงต้ม ไก่ผัดสตอ แค่ไม่มีสตอ
อร่อย หรอ
ถึงเกนติ้งแล้
เกน มึงไม่มี
ว
energy เลย
เจ็บคอมาก
3 2 1เกนติ้ง
เข้าไปกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง คนไม่เยอะมากนะ แต่ก็มีอยู่อะ
อากาศดีกว่า Universal Studio เยอะมาก
ใช่มันเย็นอะเย็นแต่ว่ามีแดด
แม่ถ่ายรูป
เพลงเจ้าหญิงปะเนี่ยกันมาถ้างั้น
ไปไหน ไปแน่ใจ
รู้สึกเย็นเลยอะ ไอเอ็นน่ารักมาก Day 3 แล้วนะคะวันสุดท้ายแล้ววันนี้เราจะกลับกันแล้ว เราก็เลยมาที่ห้าง New Central เพื่อที่ว่าจะมาฝากกระเป๋า มีล็อกเกอร์เยอะนะ มาฝากที่นี่ได้ก่อนที่จะไปสนามบิน เมื่อวานนี้หลังจากที่เรา เล่นเกนติ้งเสร็จแล้วก็ กลับบ้านนอนไม่ได้ทำอะไรมากเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะเพราะว่ามันเหนื่อยมาก แล้วกว่าเราจะไปถึงไอ้สวนสนุกอ่ะก็บ่ายสองแล้วอ่ะไม่ค่อยได้เล่นอะไรเลย แล้วเครื่องอ่ะเสียเยอะมาก เครื่องเสียแล้วก็เหมือนแบบ ฝนก็แบบตกเลยอ่ะตอนท้ายๆอ่ะ แต่ว่าคนไม่เยอะมากนะ เครื่องเล่นมันไม่ค่อยสนุกมากอ่ะ แต่มันก็ได้อยู่ สำหรับใครที่อยากไปแบบ สวนสนุกอะเนาะ สนุกสนุกปะ
เรามาถึงช้า <laughs> เราเมา
เครื่องเสียประเด็นคือโกรธโมโหตรงเครื่องเสียที่แบบว่า
คือเรารอคิวไปแล้วเรารอคิวไปแล้วแล้วคราวนี้เครื่องก็เสียสองเครื่องติดกันเลย
ยืนต่อแถวแล้วอ่ะเออ เออ
แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแค่วันนี้หรือเปล่า
แล้วก็มีเหมือนแบบมีอันที่ยังไม่เสร็จบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวนี้เราก็จะไปกินติ่มซำกันต่อแล้วก็ไปถ่ายรูปที่
ใช่ไหม ทำไมเราไม่
ปิโตนัส แล้วก็ค่อยไปสนามบินกัน ไปเลย ร้านปิดนะครับ ปิด ร้านติ่มซำที่จะไปกินปิดก็เลยมากินร้านนี้แทน
เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
น่ากินอยู่เด้อ
ร้านเนี้ย ร้านคาเฟ่ที่อยู่แถวๆนี้เลยอะซันบาร์เตอร์
อยากชิม
อร่อยดี
อยากชิมมันนะ
อันนี้อร่อย
ชิมเลยได้เปล่า
น้ำงา
ไหนชิม เทไม่สวยเลยอ่ะ
เสียง
ดัง
อร่อย
อร่อยจนเสียงหายอ่ะ
เรารีวิวสปาร์คให้ชาวบ้านฟังดีกว่าสปาร์คคือคลับที่
ดัง
อยู่เทรคนะคะ
เป็นคำที่ดังดัง
ค่าเข้าประมาณ85ได้
หนึ่งดิ้ง
1 drink แก้วเล็กๆแก้วเล็กๆแต่ว่าเข้าไปไม่มีน้ำเปล่าขายนะขอก็ไม่ได้ด้วย
หนึ่งดิ้งจาง จางแบบจางชิบหายอ่ะ
ขอได้สองแก้วแก้วที่สามบอกว่า we don't serve water here
เดี๋ยวโดน
ถ้าเกิดว่าไปเดินแถวๆเทคอะมันก็จะมีแบบคนมาชักชวน
ให้สุ่มเลย ว่าถูกใจคุณพี่คนไหนก็
กลุ่มโปรโม
เดินตาม
ไม่
ชั่น
เขาไป
สุบเออสุบว่าคุณพี่เขาขายอะไรเราเลิศ
ถ้ามาเกินสี่คนจะได้เหล้าฟรีพอเริ่ม
เข้าฟรีจริงๆนะ วอดก้า
ฟรี
ฟรีแบบ
1 ขวดวอดก้า
100%
แล้วก็
1 ขวดเต็มๆส
อีนั่นด้วยอี
ไป 3
mix spice สามน้ำแข็งให้มันหนึ่งแล้วเราก็สั่งอีกหนึ่งแต่เขาไม่เรียกเงิน
แล้วก็น้ำแข็ง แต่เราไม่ได้จ่ายตังค์อะ
อืม
เริ่มเมาแล้วก็เดินออกมาเพื่อไปร้านอื่น
ฟรีแบบฟรีอ่ะ
คือเขาอยากให้
มันเขาโฆษณา
ลูกค้าเข้าอ่ะก็คือตอนแรกๆอะถ้าไม่เมาไม่สนุกเพราะว่ามันเป็นดนตรี EDM ที่ไม่ยอมแผ่วผู้ชายในผับค่อนข้างมือไวถ้าไม่เอาปฏิเสธก็หันหน้าไปปฏิเสธเขาก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ
อ๋อ ปฏิเสธได้แค่บางคน
แต่ก็ไม่มีใครจับกูนะ
ถ้าไปผับแบบเนี้ยที่ไม่ค่าเข้าแพงมันจะคัดคนได้ใน นิดหนึ่งหมายถึงว่า
เออใช่ใช่
มันเป็นคนที่ก็น่าจะมี
คนที่
ก็ต้องมีตัง
ตังค์อ่ะ
ก็มีเงิน
จ่ายเข้าร้านเหล้า
จะมีร้านเหล้าอีกร้านหนึ่งที่แบบเพื่อน มาเลยแนะนำก็คือคโยอะไรสักอย่าง
KYO
เออ KYO แต่ไม่ได้ไปลองเพื่อนบอกว่าดีกว่าอันนี้จะแบบ
หาไม่เจอ
เป็น international มากกว่ามันอยู่ KLCC
นี่ไง
เพราะอันเนี้ยค่อนข้างจะจีนล้วนเป็นแบบ
น้ำงาอยู่นี่น้ำงาอยู่ อ๋อน้ำงานึกว่า น้ำมึงแต่ว่าเป็นเกาหลีที่ดีนะ
Chinese club ก็คือถ้าใครอยาก อินเตอร์อะไรหน่อยก็
ไปคาโย
ไม่แนะนำ ไม่แนะนำมาสปา
แต่ประเทศนี้แบบไม่ค่อยน่ารักกับคนไทยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่น่ารักกับคนต่างชาติ
หรือมันอาจจะเป็น nature ของเขาอยู่แล้วก็ได้
ใช่เขาจะพยายามไล่แกตลอดเวลาถ้าแกยืนผิดที่ผิดทางเขาจะไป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 
ไล่แบบ ไล่แบบพี่ไม่ได้ ไล่แบบไล่อะ ไม่ได้ไล่ไปด้วยความสุภาพนะไล่แบบ
เออไล่อ่ะใช้คำว่าไล่
ถ่ายรูป
แต่เราว่ามาก็ได้นะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนจอย กับผับอ่ะ
เออมันต้องจอยทุกที่อยู่แหละ
จะสนุก ใช่มันจอยทุกที่อยู่แล้วสำหรับเราสนุกนะ
เราไม่
ตลกดี
เรารู้สึกว่าก็ลองมาหาประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าเรา
เออถ้าว่างเวียกอ่ะ
ต่อให้มันจะเหมือนแบบคล้ายๆกรุงเทพแต่มันก็นั่นแหละใช่ไหม
มันก็ไม่แพงด้วยอ่ะ2,400เองค่ามาถูกกว่าบินในประเทศอีก
เออ
ก็มาเปิดประสบการณ์นะ
แต่ว่ากับข้าวไม่อร่อยแค่นั้นแหละ
เออรีวิวรสชาติอาหารก็คือเราไปตามรีวิวหลายร้านอยู่ไม่มีร้านไหน อร่อยว้าวอ่ะ
ถูกใจอ่ะ
อย่าไปตามรีอ๋อตามรีวิวเราได้ไหม
ไม่ไม่เราต้องพูดว่า มันไม่ถูกปากเรา
อ่าใช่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 
แต่บางคนอาจจะถูกปากก็ได้แต่สำหรับเราอ่ะร้านมิชลินไกด์ก็ยัง
ใช่ใช่ใช่
ยัง
เฉยๆแต่เรา
ซุปหอย
มันจะเป็นจืด จืดเค็มอ่ะเค็มจืดอ่ะ
เค็ม อืม
เออ
ไม่มีกลาง
แต่ว่าร้านที่เราว่าอร่อยก็คือร้านที่อยู่ไชน่าทาวน์ที่
เออทำไมเราถึงตัดสินใจมาที่มาเลเซีย
เพราะว่าถูก
ไม่แต่ที่
น่าจะหมดคนละประมาณ12,000ไม่เกินถูกแต่ได้มาต่างประเทศแค่นั้นแหละ
ประเทศใกล้
คนไทยไม่เยอะด้วยนะ
ร้อยเลยแหละ
เออเราจะไปร้าน
ใช่พอ
เคพอร์ตปิด จะไปร้านติ่มซำติ่มซำปิดปิดทุกที่ปิดไปหมดปิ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 ดมาเลเซียไม่รักเราแล้ว
เราไปกินร้าน วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
อาหารมื้อนี้นะคะ เป็นแบบ
ๆไม่มีโต๊ะเป็นตาเปาตาเปา
homeless style เหมือนร้านหน้ามาก
ราดหน้าเส้นหมี่เหลืองเล็ก
มีเหลืองเล็กอ่ะอันนี้อะไรร้านหน้าเส้นมีเหลืองเล็ก
อร่อยโอเค
ราดหน้า
โอเคอ่ะ
เส้นหมี่กรอบที่ไม่กรอบ
ราดหน้าไหม
ราดหน้าอย่างนี้ไหม <laughs> ถ้าไม่เสียดายน่าจะทำ
อร่อย
อร่อยอยู่แต่เหมือนราดหน้า
ไม่เหมือน
คอย
เหมือนเนาะทำไมกูรู้สึกว่ามันไม่เหมือนวะเดี๋ยวเดี๋ยวกินนี่
กินหน่อย แต่อันนี้เหมือน
เส้นแบบกรึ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 บ โอเคกินได้แต่ว่า
ซีมนี้หน่อยได้
ร้อนแล้วก็ไม่มีที่นั่งต้องนั่งอย่างเงี้ย
เนี่ย
ต้องนั่งแบบเนี้ยต้องนั่งแบบเนี้ย
เจอกันใหม่
จ้ะ บาย
ว่าถ้ามึงรีวิว
กาบแก้ว ไปสนามบินกันฝนตก ฝนตกตกตก อีก1 ชั่วโมงถึงนะเจ๊ เดี๋ยวจะมาสรุปที่ให้ฟังว่าเราเสียเงินไปกี่บาทแล้วก็ควรมาหรือไม่ควรมาบุย